เราจะมาเสกซูกินีสดๆจากสวนนะคะให้กลายเป็นเค้กแสนอร่อยกันค่ะทุกคน เค้กซูกินีของเรานะคะ เขาจะ แข็งตัวเอง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ T Ning in Germany อีกแล้วนะคะบอกไว้ตั้งเนิ่นนานแล้วเนาะ มะเร็งวี ว่าจะทำเค้กจากซูกินีที่เก็บมาจากในสวนนะคะทุกคนเราจะมาเสกซูกินีสดๆจากสวนนะคะให้กลายเป็นเค้กแสนอร่อยกันค่ะทุกคนชิม ชุ่มยังไม่เสร็จค่ะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะว่าใช้อะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ซูกินีนะคะจะใช้ห้าร้อยกรัมนะหรือครึ่งกิโลนะคะลูกนี้จะหกร้อยกรัมเดี๋ยว T Ning จะแบ่งออกนะคะแล้วก็จะใช้น้ำตาลสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะไข่ไก่สามฟองแล้วก็ใช้น้ำมันพืชนะคะทุกคนจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้ T Ning ใช้ Rapsöl น้ำมันน้ำมันจากคาโนล่าเนาะห้าสิบมิลลิลิตรนะคะทุกคน ก็จะมีส่วนผสมของแป้งนะคะ Weizenmehl คือแป้งอเนกประสงค์นั่นเองนะคะใช้สามร้อยกรัมนะคะแล้วก็มีผงฟูที่จริงจะทั้งต้องใช้หนึ่งซองนะคะหนึ่งซองก็สิบห้ากรัมแต่ T Ning ใช้สองช้อนชาพอนะคะเพราะว่านายช่างใหญ่เธอไม่ค่อยชอบ อ่ารู้สึกไม่ดีกับผงฟูนะคะเมื่อใส่มากๆเนาะแล้วก็จะใช้นะคะอันนี้เป็น Mandel นะคะ gemahlen หนิงหนิงบดเองนะคะในเครื่องบดนี่แหละนะคะใช้หนึ่งร้อยกรัม Mandel ก็คือถั่วอัลมอนด์นั่นเองนะคะทุกคนนี่เป็นเม็ดแบบนี้ T Ning ก็บดในเครื่องนี้เลยนะคะใช้หนึ่งร้อยกรัมเนาะก็จะใช้เกลือแค่หนึ่งปลายมีดนะคะทุกคนแล้วก็จะใช้กลิ่นวานิลา T Ning จะใช้แบบแท่งตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะกรีดออกมาใส่ใช้แค่ปลายมีดเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้เป็นตัวแต่งหน้านะคะคือผงน้ำตาลนั่นเองนะคะเราจะใช้ Puderzucker ผงน้ำตาลตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็ใช้ซีโทรนหนึ่งผลนะคะจะใช้มะนาวก็ได้นะคะทุกคนทดแทนกันได้นะเดี๋ยวเรามาทำกันจ้ะ เรามาทำการทำ <laughs> T Ning หั่นซูกินีให้เล็กๆนะคะเดี๋ยวจะมาบดละเอียดนะคะใครจะใช้วิธีการหั่นฝอยๆก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันเดี๋ยว T Ning จะบดละเอียดนะคะ ใจมาใช้เครื่องปั่นตัวนี้แทนนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาเริ่มปั่นเนื้อเค้กกันเลยค่ะไข่ไก่สามฟองใส่ลงไปนะคะน้ำตาลลงไปค่ะ ปั่นให้เข้ากันนะคะ ปั่นเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ จากนั้นเราจะใส่ซูกินีลงไป ชู มีสีเหลืองด้วยนะคะซูกินีนะ T Ning ไม่ปลูกปีนี้เนื้อมันแข็งนะคะ ก็เลยปลูกแค่สีเขียว ใส่เกลือลงไปหนึ่งปลายช้อน ปลายปลายปลายมีด ไม่ใช่ปลายช้อน เฮ้ ไอ price ไม่เอา ยากจริงเลยเนาะ เอามันลงไปเลย <laughs> นิดหน่อยพอนะคะทุกคน อย่าเยอะนะ แล้วก็ ใส่ วานิลานะคะ การวานิลานี่เนาะ ใส่แค่กา ปลายเหมือนกัน นิดเดียวนะคะ ก็หอมละ ใส่ลงไป ลงไปจ้ะ ลงไป แล้วก็ใส่ ผงซิมนะคะ หรืออบเชยนั่นเองนะคะ ทุกคน T Ning ลืมบอกเนาะป่ะ เมื่อกี้ ใส่ลงไป ลืมก็ไม่เป็นไรค่ะ บอกอีกทีก็ได้เนาะ แล้วก็ใส่อัลมอนด์นะคะ ที่บดละเอียดลงไปค่ะทุกคน โอเค แล้วก็เราก็มาปั่นให้เข้ากันนะคะ โอเค โอเค ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่นี่ค่ะ Weizenmehl นะคะ แล้วก็ผงฟู แป้งอเนกประสงค์ของเรานั่นเองนะคะ T Ning ซื้อจากอันนี้ซื้อแป้ง <laughs> หนึ่ง T Ning ชอบมากเลย มีมีอันนี้ซื้อจากลีเดอร์นะคะ แป้งเนี่ยมันเนียนเนียนก็เนียนหมดเลยเนาะ ใส่ลงไปค่ะที่ ใส่ลงไปเลยเนาะ ใส่หมดเลย <laughs> แล้วก็ทำการ โคเลโคเลก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมันจะฟุ้ง มันจะฟุ้งกระจายนะ แต่แต่แต่ แล้วเราก็ค่อยปั่นนะคะ โอ้ข้างนอกมืดฝนตกค่ะทุกคน นี่ฟอร์มหนึ่ง ทาเนยแล้วนะคะ เราก็เทเค้กของเราลงไปเลย ชู มีถั่วกรุบๆข้างในนะคะ ธัญพืชทั้งนั้นวิตามินค่ะ ถึงจะ อ้วนก็อ้วนแบบมีประโยชน์ค่ะ โอเคค่ะ เราจะไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ Hundertachtzig Grad แล้วก็ใช้เวลา fünfzig Minuten นะคะ ห้าสิบ นาทีค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะ โอ้ยฟูขึ้นแล้วค่ะ
Cause I was just haunted, girl, take my number and hit me in the morning. Cell phone.
นาทีแล้วค่ะ เรามาดูเค้กก่อนค่ะ ทุกคนดูค่ะ เค้กซูกินีของเรา เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนนะเช็คก่อนนะคะว่าเนื้อข้างในสุกหรือยังนะคะ จิ้มจิ้มจิ้ม แน่สุกแล้วนะคะ เรียบร้อยอุ้ยหอมมากๆเลยค่ะทุกคน หอมมากๆเลย แล้วเราจะมาผสมนะคะ ผงน้ำตาลแล้วก็ น้ำของซิโทรนนะคะ น้ำมะนาวซิโทรนเนี่ยนั่นเองนะคะหนึ่งผลนะคะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ผสมกันลงไป เราจะใช้สำหรับการแต่งหน้าเค้กซูกินีของเราค่ะทุกคน เค้กซูกินีของเรานะคะ จากผักก็กลายมาเป็นเค้กแสนอร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยว T Ning จะราดหน้าด้วยผงน้ำตาลนะคะ ให้สวยๆนะคะ ดูค่ะ นิ่มๆฟูๆน่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวเรามาโรยหน้ากันค่ะ โรยลงไปเลยนะคะ เพราะว่าผงน้ำตาลผสมกับน้ำมะนาวเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะ อืม เขาจะ แข็งตัวเองนะคะ เราโรยให้สวยๆไปเลย อืม โรยหน้าให้สวยๆ ดูเป็นแบบมีอะไร เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักนะคะ ให้เขาเย็นตัวนะ เดี๋ยวเขาจะแข็งตัวเองเนาะ เพราะว่าน้ำตาลเมื่อโดนความเย็นก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นจากของเหลวเป็นของแข็งนะคะ ทุกคนคะ น่าทานไหมคะ นี่ก็เสร็จแล้วตอนประมาณสองทุ่มเลยค่ะทุกคน เพราะว่าจะทำไว้ให้นายช่างใหญ่ทานพรุ่งนี้เช้านะคะ ก่อนไปทำงาน น่าอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ ถ้ายังไงก็ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ T Ning in Germany ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากมาย หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็มีความสุขกับการรับชมนะ T Ning มีความสุขจังเลย เวลาทำเค้กทำขนมทำอาหารปลูกผักอะไร T Ning มีความสุขมากๆ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากมาย ไว้เจอกันใหม่กับ หิวเอง นักเลงพอ ไว้เจอกันใหม่กับเมนูใหม่นะคะ กับสูตรเค้กสูตรใหม่ ที่ T Ning จะให้ทุกคนนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย Auf Wiedersehen มีความสุขมากมายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ โอ้ยหอม หอมมาก น่าทานมากเลยทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ